สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องครับมาเบิ่งปลาเข่าปลาอ้อยครับ แต่ว่า บ่แม่นปลาเข่าปลาอ้อยแท้เด้อพี่น้องมาพ้อสวนทุเรียนครับอยู่กลางป่าอ้อยเลยพี่น้องครับของเขตอำเภอภูเขียวเฮานี่ล่ะพี่น้อง ต้นบักงามเลยพี่น้องเป็นทุเรียนสร้างเผือกอยู่ในป่าครับก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของแล้วก่อนนี้ครับเจ้าของอันน่าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ครับผมชื่อธีรวุฒิสมิงล้ำครับ ชื่อเล่นชื่อแขกครับผม
อันนี้ในสังกัดบ้านอย่างครับ
อยู่บ้านลาดครับ
บ้านลาดตำบล
ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิครับผม
ครับเป็นเกษตรกรอีหยังครับคือได้มาปลูกหมากทุเรียนจนว่างามบัดนี้แท้หน้าเนี่ย
โอ้แตะก่อนก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพู้นล่ะครับ
ครับ
บัดนี้แม่เราบ่สำบาย
ครับ
ก็เลยผันตัวมาอยู่กับแม่ครับ
มาอยู่กับแม่
ครับ
จังไดคือคิดปลูกทุเรียนซั่นครับบัดนี้
ก็ ก่อนที่ปลูกทุเรียนก็อยากมีสวนเจ้าของเนาะ
ครับ
บ่อยากซื้อกินเขา ก็อยากมีจักต้นสองต้นบ่ลองเบิ่งเถอะนะ
โอ้ โอ้อยากเน้นกินเอง
<laughs> ครับ
ก็เลยจับทุเรียนเลยเป็นบ่ครับ
ก็เลย ก็ก่อนที่ปลูกก็ศึกษามาพอ โดนเติบอยู่ครับ ประมาณ2 ปี
โอ้ศึกษาตาม YouTube นี่บ่ครับ
ครับ ศึกษาตาม YouTube ครับ สวนทางบุละ ทางอันจันทบุรีพุนละครับผม
โอ้เอาแบบเพิ่นผู้เชี่ยวชาญเพิ่นปลูกมาก่อนพุ่นเนาะ
แม่นแม่น
ในสวนเจ้านี่ปลูกได้จากปีแล้วนั่นนี่
อันต้นนี้ก็ จะเข้า5 ปีแล้วครับ
ลักปลูกมาจัดงามเราแม่พี่น้อง <laughs> คันรุ่นนี้จังไดก็ได้กินแล้วเด้อพี่น้องกัน5 ปีนี่เนาะหน้าเนาะปลูกหลายบันไดครับ
แม่นครับ ปลูก2 ไร่ครับ
2 ไร่ได้จากต้นครับ2 ไร่นี่
ได้40 ต้นครับ 8ระยะ8 คูณ8เนาะ
โอ้ 8 คูณ 8เลยแต่ว่า
ครับ
เราก็สิปลูกแบบ เดี๋ยวเห็นแน่บ่เห็นแน่บ่นะปลูกเป็นแถวอยู่ดอกเนาะแม่นบ่
ทุเรียนกระหกอยู่ครับ
หกอยู่แต่ว่าต้นก็งามงามที่สุดในอำเภอภูเขียวแล้วพี่น้องแต่ที่ผมถ่ายมาพื้นราบนี่ครับนี่ การปลูกของเจ้าเลยนะมือไม่เฮ็ดโคกเป็นบ่ครับนี่
อัน ยกโคกนี่เหมาะสำหรับที่แบบพื้นที่น้ำมันไหลบ่สะดวก
โอ้ของเจ้า
น้ำมันเทบ่ออก
ครับของเจ้าเป็นทงนาเนาะ
ครับเป็นทุ่งนา
นี่แม่พี่น้องทงนาย้ำน้ำมากรวดเบิดบ่ครับนี่
น้ำมากก็บ่รวดดอกครับ
ที่ปีว่าหันบ่ท่วมแม่นบ่
มัน ก็ค่อยไหลๆค่อยมาอยู่แต่ว่าแห่งมันบ่สะดวกปานใด
ที่โอ้ บ่เป็นหยังเนาะ ปาดเบิ่งพี่น้องภูเขียวเฮามีสวนทุเรียนงามขนาดนี้แหม ความสูงบ่แม่น 5-6 เมตรหรือเนี่ยนะ
ประมาณนั้นล่ะครับ
พร้อมปล่อยดอกปล่อยหยังแล้วเนาะแม่นบ่
ก็ปลายปีนี้ล่ะครับ ว่าจะเอาดอกอยู่ครับ
เอา
จะลองเบิ่งว่ามันจะได้กินคือเขาบ่
ลอง ครับลองเบิ่งรุ่นนี้มันก็ได้รุ่นแล้วเนี่ยผู้อื่นปลูกตายเบิดเนาะ การปลูกการดูแลของเจ้าได้เฮ็ดสไตล์ใดแบบบ้านเฮาครับเขตภูเขียวคือกันเพิ่นสิได้ปลูกน้ำเนี่ย
อ๋อ
ต้องยกโค้งแบบเจ้าเบิดบ่
อันเริ่มแรกเราก็ต้องพิถีพิถันแน่เนาะตั้งแต่พันธุ์
ครับ ครับ
ถ้าเฮาเลือกพันธุ์อัน ที่มาจากจันทบุรีเฮาก็ ไปซื้อพันธุ์มาก่อนแล้วก็มาพักอย่าฟ้าวปลูก
ครับ
พักไว้15มื้อ ก็กางสแลน50 50 50กางสแลนไว้15มื้อหลังจากนั้นก็เอาออก
ครับ
อีกอาทิตย์นึงให้เขาปรับตัว
ครับ
แล้วก็ เตรียมแปลง ถ้าผู้ใดมีเวลา บ่ฟ้าว ก็คือผมแนะนำให้ปลูกกล้วยซะก่อน
ปลูกกล้วยก่อนปลูกทุเรียนอีก
ให้ แม่นครับให้ปลูกกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงซะก่อน
ครับ แล้วการเตรียมดินพร้อมสิปลูกทุเรียนนี่ครับเฮ็ดใดเนี่ยบัดนี้
เตรียมดินอันแปลงนี่มันเป็นอันปลูกอ้อยมาก่อนเนาะครับ
ครับเป็นให้อ้อยก่อน
ครับผมก็โละอ้อยออก
ครับ
โละอ้อยออกเสร็จแล้วก็เบิ่งพื้นที่เฮาว่า มันลาดเอียงแบบใด
ครับ
ของผมนี่ มันก็บ่ลาดเอียงไปไดเนาะ
ครับ
ผมก็เลยยกโคนขึ้น
โอ้ ย่านน้ำขังว่าง่ายเนาะมันบ่
กันน้ำขังน้ำท่วมโคนครับ
แต่ว่าก็งามดีเด้พี่น้องของเจ้านี่เป็นดินประเภทใดน่านี่
ดินร่วนปนทรายครับผม
ดินร่วนปนทราย
ครับ
โอ้ถือว่าดินดีได้ปรุงดินปรุงหยังบ่กับดินคือทรงงามแท้ครับนี่
ดินบ่ได้ปรุงเลยครับโละอ้อยแล้วก็เอารถไถดันเป็นโพนครับ
เนี่ยไทยกับพื้นที่เลยบ่ได้เอาดินทางอื่นมาพร้อม
แม่นครับดินพื้นที่เลยครับ
โอ้ดินพื้นที่ได้ปลูกได้อย่างงามแม่พี่น้อง เริ่มลงหลุมของเจ้าได้ลงหลุมแบบใดน่าบัดนี้ เพิ่งเอาใกล้ๆดูกว่า
ก็ เวลาลงหลุมแม่นบ่ครับ
ครับ
เฮาปลูกมันจะมีแร่ธาตุตัวหนึ่งเขาเอิ้นว่า หินฟอสเฟต
โอ้ต้องเอามาล้องเพิ่นในก้นหลุมอ่ะ
ครับ030ใส่ไป2กำมือเลยครับ
หินฟอสเฟต
แล้วก็หินฟอสเฟต030ครับ
ครับ
หาซื้อได้ตามร้านเกษตร
โอ้แถวบ้านเฮามีอยู่บ่ครับ
มีครับมีอยู่ชุมแพก็มีครับ
โอ้เอาพี่น้องก็ลองหาเบิ่งใส่หลุมละ2กำมือ
ครับ2กำมือแล้วก็เฮา โพนดินขึ้นแล้วเฮาก็ขุดหลุม
ครับ
ไปปุ๊บบัดนี้ถุงมันจะมีถุงดำเนาะต้นพันธุ์จังซี่
ครับ
อันนี้สมมุติว่าถุงดำเนาะ
ครับ
เฮาก็ปาดตูดก่อน
หาตูดก่อน
ปาดตูดถุงดำออกก่อน
ครับ
แล้วเฮาก็เช็คว่ามีรากขดบ่
ครับ
ถ้ามันมีรากขดเฮาก็เอามีดคมๆเฉือนออก
โอ้ตัดออกเลยลากขวดอ่ะ
ตัดออกครับ พอนั้นปุ๊บแล้วเฮาก็บ่ต้องขุดครับ
ไม่ต้องขุด
ครับ เอามือขวดออกเลยครับเป็นหลุมแล้วบัดนี้เวลาเฮาปลูก
ครับ
เฮาก็ อันนี้ตัดก้นแล้วเนาะ
ครับ
เฮาก็ลงไปปุ๊บมันสิเห็นบ่
ปึ๊บตั้งโคโลไว้
ครับให้ปากถุ
ปากถุงดำ
งเก่า
ครับ
กับหน้าดินตรงที่เฮาขุดออกนะครับ
ครับ
ให้มันเสมอกัน
เสมอกัน
ครับแล้วก็เอาดินมากบ
โอ้เอาแบบจังสันเนาะ
ครับพอมันแน่นปุ๊บเฮาก็ดึงถุงตัวนี้ขึ้นเลยครับ
อ๋อดึงถุงตอนปลูกแล้ว
ครับบ่ให้ตุ่มมันแตก
โอ้ให้มันลูดขึ้นทั้งเชิงเลยมันทบบ่
ครับ
เนี่ยพี่น้องรัก
พอรูดขึ้นแล้วก็เฮาก็ถ้ามันรูดออกบ่ได้เฮาก็เอากรรไกรตัด
ครับโอ้นี่เป็นหลักสูตรการปลูกเนาะบัดนี้เนาะ
ฉีกออก แม่นอันนี้คือจุดสำคัญเลยครับห้ามให้ตุ่มแตก
จุดสำคัญ ห้ามให้ตุ้มแตก
ครับถ้าตุ่มแตกก็คือตาย
คันตุ้มแตกนี่คือตาย
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมี มันมีกิ่งกระโดงกับกิ่งข่าง
ครับเอาเจ้า
อันนี้คือกิ่งข่าง
กิ่งข้างเจ้าคัดสรรพันธุ์มาเอากิ่งแบบใดของเจ้า
ของผมนี่เป็นกิ่งข่าง 100% เลยครับ
มักกิ่งข้างติ
ครับ
มันเป็นยังไงคือได้เอากิ่งข้างครับมันแตกต่างยังไงกับกิ่งกระดง
กิ่งข่างเห็น เท่าที่ผมศึกษาจาก YouTube ก็คือว่าเขาสิให้ลูกไว้
ครับ
เขาจะติดลูกไว้กว่ากิ่งกระโดง
โอ้แต่ว่าลำต้นก็งามดีเนาะน่ะมันบ่นี่
แม่น
แต่ว่าสังเกตเบิ่งก็ต้องปลูกต้นกล้วยเจ้าปลูกกล้วยพันธุ์หยังครับนี่เป็นพี่เลี้ยงนี่
ผมซื้อกล้วยเนื้อเยื่อมาครับ
อ๋อปลูก
มี 2พันธุ์ที่ปลูกในนี่คือ มะลิอ่องกับ ปากช่อง50
ครับปลูกเต็มหมดเลยมันบ่นี่
แม่นครับ
ปลูกควบคู่กันไปทุเรียนเจ้านี้ได้จากร่องครับเนี่ย ที่2ไร่เจ้ามีจากแถว
ได้ซี่ร่องครับ
ได้4ร่อง
แม่นครับซี่ร่อง
แต่ว่าเราก็สิปลูกแบบแกมธรรมชาติคักแน่เด้อแม่นบ่นะ
แม่นครับ
แล้วการหดน้ำนี่ครับมันมีใช้ระบบน้ำอิหยังหดของเจ้านี่
หดน้ำใส่ระบบสปริงเกอร์ครับ
สปริงเกอร์เป็นน้ำบาดาลบ่ครับหรือไง
เป็นน้ำบาดาลแต่ว่าสูบขึ้นมาพักบ่อไว้ก่อนครับ
อ๋อพักในสระเนาะ
ครับพักในบ่อก่อน
เป็นสปริงเกอร์น้อย2หัวติ
สปริงเกอร์หัวเวียง
หัวเวียง
ครับ
หัวเวียงแบบจังใด
นี่หัวเวียงมันจะหมุนรอบจังซี่ครับ
อ๋อหมุนรอบ
มันจะมีสองแบบคือแบบหัวเวียงหมุนรอบ360กับหัวงูเห่า
หัวงูเห่า
180
หมุนเครื่องเดียว
มันบ่ได้หมุนครับมันจะฉีด
โอ้ฉีดเครื่องเดียวแต่ว่าหมุน
ครับฉีดคืองูเห่าพ่นพิษนะครับ
ก็ได้ ครับเป็นใบพัดออกไปจริงอ๋อ
เป็น 180 องศาครับเครื่องวงกลม
ได้เครื่องวงกลมเนาะ
ถ้าเขาใส่สองหัวพุ่นมันก็จะเป็นวงกลมพอดี
เป็นวงกลมพอดี
แม่นครับ
ช่วง
แล้วแต่ผู้ใดจะสะดวกว่าจะเลือกแบบใด
ใหม่ๆนี่หดน้ำดูบ่ครับช่วงใหม่ๆที่แรกๆที่ปลูก
ปลูกอัน เดือนแรก ผมหดทุกวัน
หดทุกวันหดตอนเช้าคือตอนเย็นครับ
ครับ อันนี้ผมหดตอนเช้าครับ
หดตอนเช้าติ
แต่ว่าผู้ใดมีธุระก็หดยามไหนก็ได้
ครับ <laughs> หดโดนบันไดแต่ละมื้อครับช่วงแรกๆโอ้หดโดนอยู่ด้วยสันเนาะ
30 นาทีครับ แม่นครับ
แล้วตอนนี้นี่ครับได้หดบ่ตอนใหญ่แล้วสิ
ตอนใหญ่แล้วหดครับ แต่ว่ารัศมีมันจะออกมาพี่ครับ
พี่ให้น้ำออกมาพี่
ครับ ครับห่างจากนี่ประมาณแขนหนึ่ง
ครับโอ
ให้น้ำมันมาอยู่พี่ครับเพราะว่า
้ ที่
รากเขาจะมาพี่แล้ว
น้ำมาพี่แล้ว
แม่น
แสดงว่าปลูก40ต้นยังเบิดเป็นบ่หน้านี่
ก็ตายไปแล้ว10
ตายไปแล้ว 10ส่วนมากมันเป็นอาการอย่างที่ตายครับส่วนมาก
แม่น อาการที่ตายก็คือ เริ่มแรกก็เชื้อราลงใบซะก่อน
เชื้อรา
แม่นเชื้อราลงใบ
โอ้มันมาตายตอนใหญ่คือตอนน้อยครับ
ตายได้ทุกช่วงครับ
ตายได้ทุกช่วงเดี๋ยวเห็นคล้ายๆว่ามีตัวอย่างต้นที่ตายไปยาวไปเบิ่งตัวอย่างไป
ครับ มันมีต้นหนึ่งอยู่ครับ
อันนี้สิเริ่มโละกล้วยแล้วบ่ครับเนี่ย
ครับโลออกแล้วครับเริ่มแล้ว
โอ้ปลูกได้4 ปีผมแม่พี่น้องเดี๋ยวเตรียมตัวไว้หน่วยเราเด้พี่น้องครับ อาจจะเป็นสวนข้างล่างสวนแรกภูเขียวที่เป็นหน่วยแล้วพี่น้องครับโอ้นี่ติต้นที่มันตายอ่ะ
แม่นครับ
ป่าต้นใหญ่อยู่ด้วยนี่ไหมครับ
ก็พยายามรักษาอยู่ครับแต่ว่ารักษาบ่ได้
อันนี้เป็นโรคหยังก็ครับก็มันตายเนี่ย
เริ่มแรกก็ไฟท็อปลงลำต้นก่อนครับ
ไฟท็อปมันเป็นอาการยังไงครับไฟท็อปนี่
อาการมันจะเป็นน้ำช้ำๆอยู่น้ำมันเสียครับ
อ๋อเป็นน้ำ
น้ำช้ำๆแล้วก็มีน้ำเยิ้มไหลออก
อ๋อ
เราลองสังเกตเบิ่งเวลายามเช้าเวลาเราย่างเบิ่งตรวจ
ครับ
ลำต้นเช็คเบิ่งว่ามัน มีแบบช้ำๆน้ำไหลบ่
ครับ
ถ้าเห็นช้ำๆปุ๊บเราก็มีดเฉือนออกเลยครับ
แล้วมีตัวยามา รักษาบ่ครับมัน
เมทาแล็กซิลครับ
มีทาลาซิล
เมทาแล็กซิลอันผงสีชมพูครับมาผสมน้ำเป็นข้นๆเอากลับมาโปะ
โอ้ มาโปะไว้ซื่อๆบ่ได้ฉีดมันครับโปะเอาเลยเนาะ
แม่นครับโปะ โปะเลยครับ
คันเฮ็ดทันคือรอดแม่นบ่ครับ
รอดครับ
นี่เจ้าคือปล่อยมันตายจนเป็นได
บัดที่นี่พอไฟท็อปลงปุ๊บ มันสิแล่นลงมาหารากครับ
โอ้เลียนลงมาลากมาเหงาเลย
บัดนี้ อาการอีกตัวหนึ่งก็คือว่า โรคเน่าข้อดิน
เน่าคอดิน
พอไฟท็อปลงปุ๊บรากจะอ่อนแอ
ครับ
แล้วก็ทำให้เป็นเน่าคอดิน
โอ้เน่าคอดิน
พอเน่าคอดินปุ๊บมันจะวิ่งไปที่ปลายราก
ครับ
มันจะเริ่มเน่าไปปลายราก
โอ้ดูดอาหารบ่ได้
ดูดอาหารไม่ได้ครับ
ก็เลยตายเลยเนาะบัดนี้
แม่นครับ
แต่ว่าคันมันลงรากนี่มันมีวิธีป้องกันรักษาได้บ่ครับตอนมันลบใหม่ๆ
ก็พยายาม อย่างที่ผมบอกกับพยายามย่างเบิง
ย่างเบิ่งเนาะ
ครับกันไว้ดีกว่าแก้
ย่างเช้าย่างแลงเนาะทุเรียนแม่พี่น้องมันปลูกยากเด้อแต่ว่าเราก็สิปลูกเน้นธรรมชาตินี่แม่นบ่นะคือเน้นโฮกแค่เนี่ย
ครับ
ร่องนี่ของก็ตัดมันบ่ครับผมมาศพพอดีบ่ครับนี่
หอก็ตัดครับผม
โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งร่องของโฮกตรงหน้าไปมันมีร่องน้ำบ่เนี่ย
มีครับ
แต่มันก็งามอยู่เด้ล่ะเจ้าคือปล่อยมันถิ่มคาแค้นเป็นไดครับนี่
อันช่วงนี้ผมยากหลายอย่างครับทั้งเอาหญ้าอ้อยทั้งเบิ้ง้
โอ เฮ็ดอ้อยก็หลายพุ่นนะครับต้นเรางามงามปลูก
ครับ
ขนาดปล่อยถิ่มคักๆพุ่นว่านี่แม่น่ามันคืองามเถอะหือ
ธรรมชาติแล้ว
โอ้ใช่ธรรมชาติดูแลกันเอง
แม่นครับแต่ว่าผมก็จะเริ่มตัดแล้วละ
โอ้เพราะว่าเริ่มว่างงานแล้วสิเอาดอกเอาหน่วยปีนี้แล้วมันว่า
เพราะว่าจะบำรุงจะเริ่ม ครับ จะเริ่มสะสมอาหารแล้วละ
ปีนี้สิร้องเบิ่งจากหน่วยครับปีนี้
ก็สิลองเบิ่งต้นใดที่มันพร้อมอีหลีครับ
มีประมาณจากต้น
มีประมาณ ถึง10บ่บุล่ะ
ที่ค่อยไปเนาะมันอายุยังน้อยอยู่ทดลองไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็โอ้กล้วยนี่ปลูกได้พร้อมกันหมดทีครับกล้วยนี่
แม่นครับ ปลูกแต่พร้อมกันพุ่นแล้วครับ
แตกกว่าจนว่าเต็มเป็นป่ากล้วยแล้ว
จนเฒ่าพุ่นละ
แล้วการปลูกการดูแลทุเรียนของเจ้านี่เนี่ยครับดูแลจังใดเนี่ยแต่ละมื้อแต่ละวันตั้งแต่ใหญ่มาเนี่ย
ตั้งแต่น้อยก็
ตั้งแต่น้อยมันเนี่ย
หดน้ำซุมื้อเนาะตั้งแต่น้อย
ครับ
บัดที่นี่ พอมันเริ่มแตกยอดใหม่
ครับไปย่างไปทั้งวินนะไป
ก็ ครับ
ย่างไปเว่ากันไปเนาะค่อยได้ชมหลายต้น
แม่น
พี่น้องสิว่าบ่เห็นสวนเรา พุ่นน่ะพี่น้องครับเอาย่างล่องแปลนนี่ละดีแล้ว <laughs> โอ้แถวนี้ตายต้นบางใหญ่ที่ใดเนาะ
เสียดายอยู่
โอ้ต้นนี้ก็ใหญ่เนาะนี่แม่น่านี่แม่ ปุ๋ยนี่ครับไปเริ่มใส่ตอนใดท่านใส่จากเทียบ่ปุ๋ยนะ
ตอน พอเขาตั้งต้นได้แล้วเขาเริ่มแตกยอดก็แสดงว่ารากเขาพร้อมที่จะหาอาหาร
ครับใส่เลยติ
ก็ใส่ครับ
ใส่ปุ๋ยเคมีนี่บอกครับ
ปุ๋ยเคมีนี่แหละครับ
หาลางคนคือว่าเพิ่นบ่ให้ใส่ปุ๋ยเคมีซั่น
เทคนิคการใส่จะไปใส่หลาย
ใส่น้อยๆเอาใส่จังไดเทคนิคบอกเพิ่นดู
ครับสมมุติ ต้นนี้เฮาเนาะ ครับ ต้นนี้ทรงพุ่มมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะต้นน้อย
ครับเอาสาธิตตอนปลูกไม้เนาะ
ๆครับตอนปลูกใหม่อย่าให้เฮาไปใส่หม่องนี้
ครับ
ปุ๋ย
ครับ
ให้เหยียบมาใส่พี่
ครับโอ้ยใส่ไกลๆ
ปลายยอดอยู่นี่เฮามาใส่พี่
ครับ
ใส่บางๆต้นปลูกใหม่ก็ใส่แค่6ใส่ประมาณ10 เม็ดก็ได้ครับ
โอ้ใส่น้อยๆแล้วระยะความห่างในการใส่ได้ดูบันไดครับบัดนี้
ครับใส่น้อยๆ 15 มื้อใส่เทื่อนึง
โอ้ใส่น้อยๆนับเม็ดได้ว่าเจ้าจังเจ้าว่านะ
แม่นอย่าไปใส่หลายครับใส่หลายมันเค็ม
โอ้ หาลางคนส่วนมากสิโลภปุ๋ยได้เนาะบ่ยันนานงามเนาะ
ครับ ถ้ามันเค็มปุ๋ยสังเกตได้ว่าปลายใบมันจะเริ่มใหม่
โอ้เริ่มใหม่
ครับแสดงว่าเค็มปุ๋ยแล้ว
ครับ ตอนปลูกใหม่ๆของเจ้าบ่ได้มุงสะแลนมันมาเอากล้วยเป็นพี่เลี้ยงแต่พุ่นเลยติ
ตอนผมปลูกผมใจฮ้อนอยู่น้อยนึง
เนี่ยใจฮ้อนแบบใด
ก็คือว่ากล้วยบ่ทันได้ใหญ่
ติ
ผมเอามาลงก่อน
เอาลงก่อนเลย
ก็เลยได้เฮ็ดสแลมมัน
โอ้ได้เฮ็ดสะแลนอยู่
ครับได้มุงสแลมอยู่
<laughs> เพราะว่ามันบ่มีหงเด้เนาะแม่นบ่
ที่จริงแล้วก็คือว่า ให้กล้วยตกเครือพุ่นนะครับ
โอ้ต้องปลูกเป็นสวนกล้วยก่อน
จังลงปลูก แม่นครับ
เอาง่ายๆเนาะ
ต้องให้กล้วยตกเครือได้เครือนึงแล้วเฮาจัง
วางระบบน้ำไว้เบิดดูรถนี่แม่น่านี่
ครับเฮาจังลง
บ่ทันตั้งชื่อสวนแม่นบ่ครับเนี่ยสิได้กินหน่วยแล้วเด้ต้องเฝ้าตั้งชื่อสวนนี้เนี่ยครับ <laughs> โอ้ทุเรียนแกมป่าหญ้าคอมมิวนิสต์พี่น้องเบิ่งหญ้าก็ท่วมมันเป็นน้ำดินบ่หน้าพุ่นแม่นหญ้างามดินก็งามมันต้นทุเรียนก็งามพุ่นแม่พี่น้องต้นนึงบ่แม่นกี่หลายๆเด้ครับพุ่นน่ะ <laughs> แต่ว่าเราว่าบ่ปล่อยถิ่มนี่เรากำลังเริ่มตัดแล้วบ่หน้านี่
เริ่มแล้วครับเริ่มตัดแล้ว
ใช้ภารกิจหลายครับ <laughs> ป่าต้นไหนป่าแต่ละต้นแม่พี่น้องเบิ่งทุเรียนกลางนาอย่างว่ามีแต่ต้นงามๆแต่พี่น้องเบิ่งดูกว่า โอ้ย
ให้เห็นความจริงไปเลยครับ
ป่าพี่น้องเบิ่งมันปลูกเบิ่ง ป่าปลูกทุเรียนได้งามปานนี้คือการปล่อยถิ่มค่าแค่นั้น <laughs> พวกยาฆ่าหญ้าบ่ได้ฉีดจักเทียนบ่ครับเนี่ย
บอครับเน้นตัดเอา
แต่ว่าอันหดน้ำนี่ เดี๋ยวก็บ่เห็นแม่นบ่ครับว่ามันถูกกินน้ำคือบ่ถูกเนี่ย
มาซองเมืองอยู่ดัว
ที่ <laughs> มัน
ครับซองเมืองอยู่
หม่นมาได้โยนบ่
ครับ
อ๋อพี่น้องเบิ่งต้นทุเรียนเราบ่แม่นขี้ไร่เด้ครับ <laughs> ใบก็แตกดีเด้ครับมีได้ฉีดฮอร์โมนฮอหยังบ่เนี่ยน่ะ
อันบ่ได้ฉีดอีหยังเลยครับ
เอ้ามันก็แตกดีแล้วว่า
ปล่อยตามธรรมชาติ
เนี่ย
แมงกินก็กินไปครับมันกินบ่เบิดดอก
ปล่อยหกๆจังจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ยาเชื้อราก็บ่ได้ฉีดน้ำเพิ่นติครับของเจ้าอ่ะ
แรกๆน่ะ ผมดูแลประคบประหงมดีอยู่ ฉีดตะพืดตะพืออันใดดีก็เอามาบำรุงมัน
ครับมันเป็นใดบ่เนี่ยผลประกอบการที่แรก ได้จังใจบ่
มันก็ได้ตั้งใจอยู่แต่ว่ามันเปลืองเฮานั่นแหละ
<laughs> เอาคันมันปีนลูกเขาก็ต้องรักษาตามอาการบ่แม่นติ
ครับมันก็ต้องตามอาการแล้วแต่ว่า
อันนี้ถือว่าบ่เป็นเน้นบอลแตกดีเขียวดีเนาะ
ปรากฏว่าอันของผมน่ะเชื้อรามันบ่ลง
ครับ
ครับพอบ่ลงแล้วผมก็เลยเลิกฉีดเชื้อราไปเลย
อ๋อมันอยู่ไก่มูลบ่มีคนพาปลูกเป็นเนาะ
ครับ
พุ่นน่ะป้าอ้อยเก่าแท้ๆเด้พี่น้อง <laughs> พี่น้องกันเขตภูเขียวเขาล้อมปลูกแบบคือเราเด้อพี่น้องเด้อนี่
มันก็มีต้นงามกับต้นบ่งามปนกันไปแล้วครับ
โอ้อันนี้ก็เริ่มที่แตกเจ้าใบเหลียงๆแน่
ครับ
ปลูกพร้อมกันนี่รุ่นใหญ่บิ๊กๆใส่ใหญ่แท้นี่ได้จากต้นหน้า40ต้นเจ้าเนี่ย
ประมาณ10ต้นครับ
อันนี้ก็ปลูกพร้อมกันแม่นบ่เนี่ย
อันนี้ว่าจะขุดถิ่มอยู่
มันบ่ใหญ่เป็นเนาะสังเกตเบิ่ง
รากมันโดนรากมันบ่เดินแล้ว
โอ้นี่พี่น้องแต่ว่าโดยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใหญ่เบิดแล้วแม่นบ่น่าผัวเพิ่งรู้พี่น้องมิสมปลาหกมีแต่แตกใบดีๆครับคุณ <laughs> พี่น้องสังเกตเบิ่งทุเรียนมันสิมักปลาเด้พี่น้อง พี่น้องก็ค่อยเอาไปประยุกต์ใส่เด้อครับนี่ โอ้แถวเป็นแปลนนี่ของเราตายไปแล้ว3ต้นครับที่ผมย่างมาเห็น
ลองเบิ่งครับ ครับ
ต้นกับบางใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็ค่อยรอชมเด้อครับว่าเราสิได้ขายก้อนหมู่บ่ในพื้นที่ราบของอำเภอภูเขียวเนี่ยว่าเบิ่งครับ ปลูกป่ากล้วยเตรียมไปเบิด
ต้นนี้ก็น่าจะรอดอยู่ เขาก็ตัดหญ้าแล้วเคลียร์เขาก็ตาย
<laughs> กำลังสิมาเริ่มแต่งกิ่งบำรุงเอาดอกแล้วบ่น่าวันนี้
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมาหดน้ำแล้วครับดิน้
โอ
เริ่มแห้งแล้ว
นี่เริ่มแห้งแล้วตีจังเสีย
ครับเราลองสังเกตเบิ่งว่าถ้าดินบ่ทันได้แห้งเราก็บ่ต้องได้
นี่ครับนี่คือซุ่มอยู่นี่แม่
บ่ทันได้หดนะครับ อันนี้มีแต่หากทุเรียนนะครับเนี่ย
เนี่ย
ครับ
โอ้ขึ้นมากินปุ๋ยกินนี่เนาะ
แม่น
ย้ำใหญ่จังสิเด้ครับได้ใส่ปุ๋ยดูบ่เนี่ยตอนมันใหญ่แล้วเสีย
ใส่15มื้อคือเก่าล่ะครับ
ใส่สูตรใดครับปุ๋ยอะ
สูตรถ้าช่วงบำรุงช่วงนี้ก็จะเริ่มเปลี่ยนสูตรแล้ว เป็น8 24 24
8 24 24ช่วงนี้หน่อยได้สูตรใดครับ
สูตร อิหยังกันล่ะ27 27 77ถึง
27 77
ครับเน้นตัวหน้าสูงครับ
ตัวหน้าสูงเพราะมันต้องเจริญเติบโตเนาะ
แม่น
โอ้เนี่ยพี่น้องครับสวนเราก็อยู่กลางป่าอ้อยแท้ๆยามเพิ่นฉีดยาอ้อยเด้หน้ามันบ่ปลิวมาใส่ต้นทุเรียนเจ้าบ่
หม่องนี้บ่มีอ้อยครับอันนี้ก็เป็นป่าเขา
นี่ บ่เป็นป่าเขาเพิ่นก็ฉีดยากันบ่แม่นเด้อ
ครับ ทางนี้ก็เขาตะของ
โอ้พ่อพี่น้องครับมีแต่ต้นงามๆทั้งเพียพุ่นต้นทั้งป่าเขาจะงามหลาย มันบ่เป็นน้ำมันซุ้มนี่มันบ่งามย้อนบ่ถูกแดดบ่น่าซั่นเนี่ย
อัน
เพียเบิ่งซุ้มถูกแดดมางามแท้พี่ พุ่นน่ะ
ต้นนี้ก็กล้วยงามแล้ว
มันบ่ถูกแดดไว้นี่แม่ป๊าดมันพี่น้องเบิ่งทุเรียนภูเขียวดู
ครับ อันนี้เคี้ยยัดอันหัดยอดมัน <laughs> ใบร่วง
<laughs> โอ้แสดงว่ามือใหม่นี่ปลูกตาย10ต้นนี่บ่ธรรมดาด้วยนะต้นนี้จะงามคักนี่เนาะพ่อ
ครับ
ฮอร์โมนนี่บ่ได้ใส่น้ำเพิ่นเลยติครับ
บ่ครับบ่ได้ใส่เลยครับ
ทุเรียนมันก็บ่มัก ปุ๋ยยาปานใดดอกซั่นเนาะเบิ่งแน่พุ่น
ถ้าเฮาบำรุงดินดีแล้วอันนี้สังเกตว่าดินมันสิร่วนอยู่
ครับ
เนี่ยครับดินร่วน
โอ้ดินเจ้าดีอีหลีว่ะ
เนี่ยครับ ดินร่วน อันนี้ก็ใส่ขี้ไก่แกบ
ใส่ขี้ไก่พร้อม
ครับขี้ไก่แกบ
ขี้ไก่ไหม้ขี้ไก่ทันได้หมักบ่ครับตอนเอามาใส่
ผมจะเฮ็ดจั่งซี้ตัวผมบ่มัก
เฮ็ดจั่งใด
ผมซื้อขี้ไก่มาแล้วก็ มาตั้งไว้กลางแดด
ครับ
ทุกเช้าเราก็จะเอาน้ำหด
น้ำหด
ครับน้ำหดหดหดอันหม่องปากถุงน่ะ
ครับ
ถ้าเรามีจุลินทรีย์เราก็หดจุลินทรีย์ไปพร้อมก็ได้
โอ้ใส่ไปเลยเป็นปุ๋ยหมักในถุงไปเลยงั้นเว้าง่ายๆแม่นบ่
ครับ ครับ
โอ้เอา
ประมาณ 15มื้อ
ครับ
ก็เอามาใส่ได้
15มื้อใส่ได้เลย
ครับมันก็จืดแล้วล่ะ
โอ้หดสู้เช้า15มื้อน่ะเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องให้เรารับโทรศัพท์ก่อนเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างชมดูพุ่น ทุเรียนปล่อยถิ่มอีหยังมางามแท้พี่น้องเบิ่งดูครับ
ฮัลโหล
แต่ว่าเราว่าเราสิโละกล้วยออกอยู่ครับกล้วยเราหนาโพดปีนี้
จ้าที่ไปแล้วละ ใกล้ละ
กล้วยก็ปลูก4 ปีพร้อมทุเรียนเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย
จ้าจ้า
เพิ่นอาจสิต้องการแดดอยู่ก็ได้ตอนนี้ครับเบิ่งเอาว่า แต่ว่าเรากำลังสิโละแล้วล่ะพี่น้องโละกล้วยออก พุ่นน่ะครับเบิ่งแต่ละร่องเรา <laughs> ถือว่ามือใหม่ที่ประสบผลสำเร็จที่สุดแล้วครับของอำเภอภูเขียวเฮาครับปลูกจนได้ขนาดนี้แล้วแม่พี่น้องเบิ่งเอาว่า เตรียมปีหน้าเราก็สิปล่อยลูกแล้วแม่ครับนี่ แต่ว่าเราก็สิเรียกเอาต้นใดอุดมสมบูรณ์ละ ผู้ใดอยากปลูกคือเราก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องผลห้อยมิมห้อยหยังก็มาอยู่แทบทุกต้นนี่ครับเราปลูกแบบอินทรีย์ ปลอดสารเคมีแม่นบ่น่ะ
แม่นครับ
ใส่แต่ปุ๋ยเคมีเนาะ
ใส่แต่ปุ๋ย
แต่ยาเชื้อหลอกเชื้อรา ยาแมลงก็บ่ได้ฉีดจักเที่ยแม่นบ่น่ะนี่
เดี๋ยวนี้บ่ได้ฉีดแล้วครับตอนแรกๆนะ เฮาก็ใส่ใจอยู่เนาะตอนแรกๆก็ได้
ใส่ใจอยู่เดี๋ยวนี้ก็ใส่ใจคือเก่าเราแต่บางช่วง
แม่น เดี๋ยวนี้ต้นมันแข็งแรงแล้วเฮาก็บ่จำเป็นต้องฉีดก็ได้ครับ
แต่ว่าแต่งกิ่งนี่ท่านได้ตัดแต่งบ่นี่ครับแต่งกิ่งนี่
มันเปลือง แต่งแต่น้อยพุ่นเด้
เจ้บ่แต่งอีกที
แต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้แต่งดอก
โอ้เอานี่ ปีนี้ละสิได้ดูแลอย่างดีแม่นบ่น่ะ
ครับปีนี้ละ
เอานี่แหละครับคลิปนี้ไก่พ่อแม่พี่น้องมาชมเป็นสวนทุเรียนเขตอำเภอภูเขียวเฮาครับที่บ่แม่นเทิงภูเด้พี่น้อง
จะ
สิได้เป็นหน่วยก้อนหมู่แล้วล่ะพี่น้องผมก็ได้ข่าวก็เลยนำมาถ่ายไปพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้รับชมเบิง ผู้ใดสนใจอยากมาชมสวนให้เพิ่นมาชมสวนได้บ่น่าเนี่ย
ได้ครับผม
มาชมสวนมาแลกเปลี่ยนเทคนิคกันเนาะ
ได้
ฝากเบอร์โทรให้เพิ่นแหน่ซั่นครับค่าเพิ่นโทรมาค่าเพิ่นมาบ่ถึก
เบอร์โทรก็089ครับ891 6708ครับผม
มาเว้าเลี้ยงทุเรียนมาชมสวนได้ตลอดแม่นบ่นะ
ได้ครับได้ก็โทรมาก่อนก็ได้ครับ
โทรมานัดล่วงหน้าครับจะน้อยเราสิตัดอ้อยแล้ว
แม่นเพื่อติดธุระ
ครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ